เป็นใครก็ไม่รู้
เอาไปหมดเลย น่าเกลียด
อย่าเข้ามานะ
ขอพูดดังๆฟังง่ายๆพี่เป็นผู้ร้าย ที่รัก
จะแจ้งตำรวจที่โรงพักพาไป พบนะ ในห้อง
ชื่ออะไร นะน้อง
อย่า
พี่ขอร้องบอกที
ฉันชื่อ ว่าอุศมี ถ้าพูดอีกที
เธอไม่รอดหรอก
จะทอง
ไม่ทันตำรวจ มาจับ
อย่า
พี่ขอบังคับ ข่มขู่
ถึงฉัน ไม่มี ทางสู้ ถ้าเคยคู่ก็จะร้อง
จี้ด้วยจมูกแหลมแหลม
อย่า
จงเอียงแก้ม มารอง
สงสารฉันเถอะ
ถ้าเปลี่ยนตัวได้ฉันจะเปลี่ยน
เฮ้ย
เลย
น่าเกลียด นี่
เฮ้ย โอ๊ยวันนี้ทำไมไวจัง
ไอ้หนู